คุณหลอกลวงเขาด้วย หลอกตัวเองด้วยนะ มันไม่ใช่ไง เพราะฉะนั้น ไม่มีใครหรอกจะไปกล้า ยกยอปอปั้น สรรเสริญเยินยอเขาคงไม่ทำหรอก เพราะว่าความจริงเขาก็รู้อยู่แล้ว ถ้าคุณทำก็โกหกเขาเลยอ่ะ <laughs> คุณไปพูดในโกหกทันทีเลยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เขาก็รู้อยู่ เขาก็อยู่มาด้วยต้องนานเขาก็รู้อยู่ ถูกไหมว่าเขาคือใคร เขาคืออะไร แหมเดินผ่านกลางคืนเดินผ่านกระจกยังตกใจ เห็นไหมล่ะ มันก็จะอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้น เอาง่ายๆคนในครอบครัวเดียวกัน ก็ทุกคนก็โอเคหมดนะ ดูแล้วนะ ทุกคนโอเคหมดนะ ยกเว้นนะ <laughs> ทุกคนโอเคหมดนะเราต้องว่ากันอย่างนั้น ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ยกเว้นแค่นั้นเอง จะมีแตกต่างคือสปีชีส์แตกต่างกันไป ไม่เหมือนกันเห็นไหม ก็เพราะด้วยเหตุผลคนใดแอดไม่รู้หรอกนะครับ มันก็ต้องไปถาม ผู้ให้กำเนิดเขา ทำไมไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันต้องเหมือนกันใช่ไหมแต่นี่ไม่เหมือนกัน เพราะอะไรยังไง แอดเชื่อนะครับ เชื่อว่า ถ้าเป็นเปรียบเทียบกับป้าเนี่ยเปรียบกันไม่ติดเลย เรื่องยิ่งปัจจุบันนี้ไม่ต้องถามเลย FC นะคนละเรื่องเลย แกน่ะมีสภาวะผู้นำแล้วน่ะ แกอยู่ตรงโน้นแกเป็นสภาวะผู้นำแล้ว งานอะไรเหรอ ก็งานเขาเชิญไปบ้านม่วงหรืออะไรเนี่ย FC นะเขาเชิญงานเขาเชิญไปงานบ้านม่วงมาอะไรนี่แหละ เขาเชิญไปที่นั่น เพราะว่าจริงๆเนี่ยหมู่บ้านน่ะแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีงานประจำปีของเขาอยู่ งานประจำปีของเขาอยู่ว่างานทำบุญงาน เข้าศาสตร์งานเข้ากวนอะไรเขาแอดไม่ค่อยเคยไปเขาหรอกแต่แอดก็รู้ว่าเขามีงานทุกๆปี งานประจำปีของหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีงานเขาประจำงานประจำปีเขาเนี่ย ก็จะมีการรำมีการทำบุญมีอะไรอย่างเงี้ย มี ดนตรีมีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมี แล้วก็หมู่บ้านประมาณ 4-5 หมู่บ้าน จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็คือหมู่บ้านนี้จัด แล้ว4หมู่บ้านก็จะมาเที่ยวมาเขาก็จะเชิญมาระดับผู้นำชุมชน นะเขาก็จะเชิญมา แล้วก็ใครอยากจะไปก็ไปเขาไม่ได้ว่าอะไร แล้วแต่คราวนี้เขาก็ต้องเชิญป้า นะเชิญยูทูบเบอร์ไปด้วย เพื่อ ทำไมถึงเชิญไป ก็สามารถจะโปรโมทได้ไง <laughs> นะ เขาได้โอกาสแล้วเขาจะโปรโมทได้ด้วยโปรโมทการท่องเที่ยวอ่ะ หมู่บ้านนี้ฉันมีอย่างนี้อย่างนี้นะ มันก็เป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าเป็นการท่องเที่ยวได้ เพราะเราไปในนาม กระจายสื่อพูดง่ายๆออกไปก็คือสามารถจะรีวิวให้เห็นว่าหมู่บ้านนี้ ประเพณีเขานู่นนี่นั่นเป็นยังไงแบบไหนเห็นไหม เพราะฉะนั้นไปเนี่ยเขามีแต่ได้ เราไปเพื่อ สร้างสัมพันธ์ไมตรีต่อกันเนี่ย เพราะว่าเวลางานเราเขาก็มา ต้องการคนช่วยเหรอเขาก็ส่งคนมาให้ ต้องการคนมาช่วยงานเนี่ยมาทำนู่นทำนี่นะมาผูกผ้าผูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มา เขาก็ช่วยเวลางานเขาเราก็ไป ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นก็สลับกันไปเพราะว่าหมู่บ้านมันไม่เหมือนที่นี่นะ ที่นู่นอ่ะเขารักใคร่กันดีแล้วงานค่อนข้างจะใหญ่ หมู่บ้านเขาค่อนข้างจะใหญ่ไม่เหมือนที่นี่ที่นี่หมู่บ้านเล็กๆทั้งนั้นเลยนะ สี่ก็มีแต่ที่กกตูมเนี่ยใหญ่กกตูมนี่ใหญ่กว่าเพื่อนเลย ที่แอดผ่านมานะก็คือ สีกอก็ไม่ใหญ่แล้วก็ ครัวสูงก็ไม่ใหญ่ควนบุญก็ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ แล้วก็แอดก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกแต่ก็ไม่ได้มีงานอะไรอีกต่างหากงานก็ไม่ค่อยมีงานบุญงานอะไรก็น้อย ไม่ค่อยมีแต่ที่นู่นเขามีไง หมู่บ้านเขาใหญ่ ค่อนข้างจะมาตรฐานแล้วก็ หมู่บ้านของเขาที่ส่วนมาก ก็มีประเพณีที่เขา จัดมาเนี่ยไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยแล้วว่าง่าย บุญเดือน3ค่ะ นั่นแหละนะครับบ้านม่วงนั่นแหละ มันไม่ได้ไกลจากตรงนั้นนะ ไม่ได้ไกลจากตรงนั้นนะ เขาก็จะมีแบบนี้ทุกๆปีแต่ละหมู่บ้าน เราก็ได้รับเชิญไปเรื่อยๆเดี๋ยวหมู่บ้านนี้มั่งหมู่บ้านนู้นมั่งเงี้ยก็ไปเขาก็ให้เกียรติเชิญ เพราะว่า ทีมงานของเราเนี่ยเขาก็มา เราก็เชิญเขามาระดับผู้นำเนี่ยเขาก็มา แล้วก็ ลูกบ้านเขาก็มาเที่ยวเพราะว่าที่นี่มันเป็นแหล่ง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเราก็จัดงานที่ใหญ่โตอยู่แล้ว กินเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย ไปเมื่อไหร่ก็เห็นแต่เข้าคิวกันตลอด FC เข้าคิวกันตลอดแล้วก็ โรงครัวก็เต็มไปหมดเยอะแยะของเราจัดเต็มที่นะยิ่งใหญ่เพราะว่า ของเรามีสปอนเซอร์เยอะไงFC ก็ช่วยกัน อ่านนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เยอะแยะ ของเขาก็มีเหมือนกันแต่ไม่เยอะมันน้อย คือหมู่บ้านเดียวอ่ะ แต่สำหรับเราเขาก็ดูแลเต็มที่นะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่า ทางนี้เขาก็จะอะไรนะ คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเห็นเนี่ย เขาก็อิจฉาแล้ว เขาก็ มองตาเขียวแล้วนะครับเพราะว่าเขาเห็นป้าขึ้นเวทีเนี่ยนะแล้วก็ ไปพูดถึงความรู้สึกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะแกก็พูดไปเขาก็ให้พูดสักหน่อยนึงอะไรเนี่ยเหมือนเป็น แขกรับเชิญนะแขกรับเชิญอยู่แล้วล่ะ ก็จะพูดเรื่องนั้นก็ทำบุญไปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีการใส่ซองรวมๆกันแล้วก็ทำบุญไปก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ ทุกๆปีก็จะเป็นอย่างนั้น เขาก็เชิญมาอยู่แล้ว ถามว่าทางนี้เขามีไหมโมเมนต์แบบนั้นอ่ะมีความรู้สึกแบบนี้มีไหมไม่มีเขาไม่ได้เคยออกไปไหนแล้วก็ไม่มีใครมาเชิญด้วย คือแรกๆเนี่ย มันต้องเดินสายนี้ไปก่อนใหม่ๆก็ต้องเดินสายนี้แต่ที่นี่เขาไม่ได้เดินสายด้วยไงเขาไม่ได้ทำแบบนั้นเนี่ยแต่ ลุงป้าเขาเดิน สายนี้ตลอดสายทำบุญเนี่ย เขาก็เลยรู้จักคนเยอะแยะมากมายยิ่งเขาย้ายไปอยู่นู่นเนี่ยโอ้โห เยอะแยะ แล้วปีแรกที่จัดงานน่ะ คนเขาก็อาจจะมาแค่บริเวณใกล้ๆใกล้เคียงใช่ไหมเขาก็มา แต่พอเขาเริ่มรู้ เราเริ่มจัดใหญ่ขึ้น เราเริ่มจัด งานกีฬามั่งงานนู้นงานนี้เขาเห็นแล้วเราก็เชิญเขามา เล่นแล้วก็เรามีสปอนเซอร์ให้เงิน แค่ครั้งเดียวเขาก็จะมาเขาก็ขอว่ามีจัดทุกปีได้ไหมนู่นนี่นั่นให้เราจัดทุกปีเพื่ออะไร มันเหมือนเป็นศูนย์รวมแล้วล่ะตอนนี้ องค์ปู่ตรงนั้นมีเหมือนเป็นที่ศูนย์รวม ศูนย์รวมของ ชาวบ้านที่เขามีรายได้ จริงๆเนี่ยการรำเห็นไหมก็จะมีการรำแต่หมู่บ้านมีอยู่แล้วมีทุกหมู่บ้านมีการรำแต่ไม่ได้ใหญ่ รำได้เงินหรือไม่ได้เงินไม่รู้แอดไม่รู้หรอกว่าเขาได้หรือเปล่าแต่มากับลานองค์ปู่ได้แน่ๆ ได้เงินทุกคน มันก็เลยกลายเป็นแหล่งที่เขาทำมาหากินหรือก็ฝาก ฝากท้องฝากอะไรไว้ได้เลย แล้ว สัปดาห์หนึ่งอาจจะมีสัก งาน2งานเนี่ยเขาก็โอเคแล้ว FC คนที่นั่น เขาก็โอเคแล้ว คือขอให้ไลน์บอกเขาจะมีแต่ละหมู่บ้านมีไลน์กลุ่มนะไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มกันว่า ขอนางรำสัก ขาดตอนนี้ขาดอยู่สัก10คนนะขอ10คนนะที่นี่ขอสัก10คนนะเขาก็จะส่งมาทันทีเลย เขาพร้อมบอกขอให้บอกเขาเลยเขาพร้อมเลยพร้อมที่จะมา วันนี้ใส่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้นะเขาก็จะมีชุดให้อยู่แล้วเขาก็จะตัดชุดไว้แล้ว มันก็จะเหมือนกัน แล้วการที่จะมีเพลงใหม่นะครับหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะมาซ้อมรำซ้อมรำ ให้มันดูกลมกลืนให้มันดูเข้ากัน ก็จะเป็นอย่างนี้ FC ก็ แล้วมันก็ ค่อนข้างจะมาตรฐานแล้วปัจจุบันนี้นะ รำก็เสมอกันเป๊ะๆนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนเนี่ย ใส่เสื้อผ้ายังคนละสีเลยนะ <laughs> ที่เนี่ย คนละอย่างเลยยังไม่ค่อยเหมือนกันรำก็ไม่ค่อยได้เพราะมันไม่ได้มืออาชีพไง รำตาม FC บอก FC บอกให้รำก็ต้องรำมันก็ไม่ได้ว่ากันเพราะว่าอยู่ที่นี่มันเป็นการแรกเริ่มใหม่ไง แต่ตรงเนี้ยณปัจจุบันเนี้ย เป็นอาชีพไปแล้วพูดกันอย่างนั้นดีกว่า ก็ต้องเนียบ ต้องเนียบ การรำการอะไรต้องเสมอกันแล้วก็ เสื้อผ้าอะไรก็ต้องเหมือนกัน มันก็จะดูเป็นมืออาชีพเหมือนกันเราจ้างเขามารำเห็นไหมเป๊ะไหมเป๊ะ รำได้อ่อนช้อยรำได้ดีมากเห็นไหมมันโอเคเลยของเขา ของเขาเป็นอาชีพจริงๆไง อันนี้มันกึ่งอาชีพ <laughs> ชาวบ้านเขาหลังจากทำไร่ทำนาเสร็จเนี่ยใช่ไหม ก็อาชีพรองๆก็คือรำนี่แหละ ก็เหมือนพระธาตุเชิงชุมที่สกลนครนะ FC อันเนี้ยคนรำหลายพันคน 3,000 คนก็มี ใหญ่ ลานเขาก็ใหญ่แต่ถามว่า เขารำเนี่ยเขามีงบประมาณไหมมีงบประมาณจากวัดนั่นแหละวัดนี้ก็มีเงินนะวัดพระธาตุเนี่ย มีตังแอดไปดูหลายครั้งแล้วนะ แล้วก็ การรำก็โอเคประมาณหนึ่งนะอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนกับมืออาชีพที่เราจ้างมารำไม่เหมือนกัน ไม่ได้แบบนั้นแต่ว่าก็เป็นชาวบ้านทั่วไปนี่แหละ แต่เยอะมากบอกตรงว่าเยอะจริงๆบางครั้งก็ได้ตังค์นะบางครั้งก็ไม่ได้ <laughs> บางครั้งก็มารำกับเขาเฉยๆรำเพื่อเอาบุญเฉยๆก็มีเหมือนกัน แต่ว่าก็แต่งชุดเดียวกันนี่แหละ ก็มี เป็นไงล่ะเขามารำเพื่อ ช่วยวัดมั่งก็มี ได้เงินก็มี แต่มันก็ไม่ได้ตลอดหรือไม่ได้ทุกคนด้วย แล้วก็ไม่ได้ตลอดด้วย บางวันก็อาจจะกุศล การกุศลไปก็มี แต่ว่าเยอะ คนเยอะ นางรำเยอะ ใหญ่มาก ลานก็กว้างด้วย รำรอบๆนี้โอ้โหหลายพันคนก็รับได้หมด แอดก็ไปดูมานะครับ ไปเห็นเข้ามาหมดแล้วล่ะ แต่ที่นี่ก็ชาวบ้านนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าวัดพระธาตุหรอก แต่ว่าที่นี่ก็ ตรงนั้นล่ะเราเป็นจุดศูนย์กลาง ตรงลานองค์ปู่เป็นจุดศูนย์กลางของการรำ ก็ถือว่ามันต่อไปมันก็จะเป็นกลายเป็นสถานที่ เป็นแลนด์มาร์ค เป็นจุดศูนย์กลางของ ทุกหมู่บ้าน 4-5 หมู่บ้านน่ะตรงนั้นเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็เป็นแหล่งรายได้ของชาวบ้าน ทุกอย่าง มันก็อยู่ประมาณนี้นะไปได้ดี ไปได้ดีแล้วก็ เขาก็จะให้เกียรติลุงป้าเป็นอย่างมาก เพราะว่า มาเนี่ย มาเพื่อสร้างรายได้ให้ชาวบ้านน่ะใครจะไม่เอาถูกไหม <laughs> ใครจะไม่ชอบใครจะไม่เอาไม่มีหรอกมีแต่เขาชอบ มีแต่เขาให้ความเคารพรัก มีที่นี่ที่เดียวแล้วเขาก็ชอบแล้วเขาก็บอกว่า ตั้งแต่องค์ปู่มาอยู่เนี่ย สถานที่ที่ดินแถวนั้นแพงขึ้นไปทันทีเลย ราคากระโดด FC แต่ก่อนราคาไม่มีเลยเพราะไม่รู้ใครจะมาอยู่ทำไมนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้ราคาหนีแล้วกระโดดแล้ว มีสถานที่ ทำ สร้างห้องพักสร้างนู่นนี่นั่นขึ้นมาเกิดขึ้นมา ในหมู่บ้านนะก็จะมีบ้าน เช่ามีบ้าน เช่ารายวันรายเดือนอะไรเขาก็มีเพราะอะไร ไม่รู้เหมือนกันเขาก็รองรับเพราะว่ามันก็ความเจริญก็มีขึ้นด้วยไง แต่ความเจริญของเขามันค่อยๆขึ้นไง แต่พอมีองค์ปู่เข้าไปเนี่ยมันจะกระโดดขึ้นมาเลย ความเจริญก็ พุ่งขึ้นมาหน่อยนึง แต่ที่แน่ๆน่ะ ราคาที่ดินแพงขึ้นมาทันทีเลย เพราะเขาเห็นว่าที่ตรงนี้ของลานองค์ปู่ที่ขายได้ราคาเนี่ยเขาก็จะเอาตรงนี้แหละเป็นบรรทัดฐาน เอาเป็นบรรทัดฐานนะ แล้วเขาขายราคาเนี่ยแล้วคนที่มีที่อยู่ติดกับของ ลุงป้าเนี่ย ราคาก็พอเลย <laughs> ราคาก็จะใช้ตรงนั้นมาตรฐานไปเลยเป็นไงจบข่าวเลยไหม นี่แหละ